Club 18ในสัปดาห์นี้ครับวันนี้ผมนะครับและโปรโอ๊คนะครับเราทั้งสองคนก็มาออกรอบกันนะครับวันนี้นะครับผมเชื่อว่าท่านผู้ชมนะครับได้เห็นวิวด้านหลังก็น่าจะพอรู้แล้วว่าทรายเยอะๆขนาดนี้นะเป็นที่ไหนนะครับวันนี้เราอยู่ที่สนาม
อ่า อ่า
เลกาซี่กอล์ฟคลับ
เจสซี่
นั่นเองครับโอ๊ค
ครับ
นะวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสนามอีกสนามหนึ่งที่ผมไม่ได้มานานมากนะครับหลังจากที่มาเที่ยวสวนสัตว์แถวๆนี้
อ่า
นะครับ
ซาฟารี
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 <laughs> นะครับไม่ได้มาตีกอล์ฟนะครับมาเที่ยวสวนสัตว์สนามนี้เคยมาตีเมื่อหลายปีมากตั้งแต่ก่อนโควิดเลย
มาเถอะ
วันนี้เราก็เลยเป็นเรื่องที่ดีมากที่โปรโอ๊คได้ดิวมาแล้วก็ได้พามาที่สนามแห่งนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นสนามอีกสนามหนึ่งที่อยู่ในเมือง
น่า ใช่
แล้วก็ไม่ไกลเมืองแล้วก็เรียกได้ว่าอยู่เรียกได้ว่าสนามเนี่ยเป็นสนามที่แบบแวดล้อมด้วยธรรมชาติ
ใช่
และทรายเยอะ
<chuckles> จริงทรายนี่ตั้งแต่หลุมแรกเลยครับ
นะ โบ๊คเคยมาตีนี่นานยังล่าสุด
ล่าสุดก็พอสมควรแล้วครับ
หลายปีแล้วเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะเราสองคนเรียกได้ว่า blank เลยกับที่นี่นะครับแต่ก็ตามนะครับวันนี้เราจะมาลองรีวิวกันดูว่าสนามที่นี่นะครับ condition สนามในช่วงนี้นะครับเป็นอย่างไรแล้วก็
อ่า
layout มีการปรับเปลี่ยนอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูหลุมที่เรารีวิวกันครับ
อ่าฮะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาเริ่มกันที่หลุมหนึ่งนะครับ
ครับ
ระยะอยู่ที่ทีน้ำเงินนะครับที่379 หลา
79 หลา
นะก็เรียกได้ว่าหลุมนี้เนี่ยไฮไลท์หลุมนี้ที่บอกไปว่าไฮไลท์ของเขาก็คือ
ทรายยาว
ยาวเฟื้อยเลยยาวมากซึ่งจะบอกว่าทรายตรงนี้มันเป็นทรายที่เรียกว่าเป็นทรายที่อยู่ข้างๆแฟร์เวย์แบบนี้สามารถจะ
มาก
ground club ได้
ใช่
ก็คือคำว่า ground club คือสามารถ
จดได้
สมมติลูกตกทรายอ่ะสามารถจดเอาไม้วางในทรายได้เลยไม่เป็นไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่
ไม่ได้เป็นเหมือนทรายที่อยู่บังเกอร์ข้างกรีนอะไรพวกนี้ที่ถ้าจดจะต้องห้ามโดนทรายนะครับยังไงเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูครับหลุมนี้379หลาก็ตีวางก่อนแล้วก็เบียดเบียดซ้ายไปก่อนนะฮะแล้วก็ที่เหลือก็คือตีให้
อ่า ใช่
on ก่อนแล้วกันแต่กำลังดูว่าอาจจะได้เล่นทรายก่อนในหลุมแรกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยครับ
ตัวตึงเหรอฮะ
ครับตอนนี้ก็ได้มาอยู่ดึงมาทางซ้ายหนึ่งนะโตแข็งแต่เช้าเลยฮะยืดไม่พอนะครับเดี๋ยวเราขึ้นน่าจะประมาณ107 108เนี่ยโดนไม่ดีเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับช็อตนี้ไกลนิดนึงเดี๋ยวลองดู ได้เล่นทรายจนได้ครับ
โอเค แรงไปไหมหนอ โอเคครับ
ยากจริงลูกนี้
นี่ไง โอ้โห สุดยอด ไม่ลง
อ่ะเป็นไงโปรโอ๊คหลุมแรก
ก็ใช้ได้
โห
condition ดีเลยครับ
ดีสิคุณยิงเบอร์ดี้นี่โอ้คุณตีเข้ามาเกือบดำเลยอ่ะ
<chuckles> แต่ไม่ลงนะ <chuckles>
เป็นไงบ้างเมื่อกี้ให้ลายคือมันนึกว่าเยอะกว่านั้นนะฮะ
มันจะเยอะกว่านั้นครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยคาดว่าประมาณหลุมหนึ่งแล้วก็ปล่อยไหล มันไม่ได้ <chuckles>
แต่มันตรงไปเลยเนาะ
ใช่ครับ
คือผมเลยก็โปรโอ๊คเปิดเบอร์ดี้ตั้งแต่แรกเลยนะฮะ
อาจจะเป็นถ้าเกิดว่ามันเป็นช่วงสายอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ่ะจะเร็วกว่านี้เพราะว่าตอนเช้าต้องบอกว่าด้วยความที่สนามเมื่อวานฝนตกไปนะครับแล้วก็ในวันนี้เนี่ยมาถึงแต่เช้าเนี่ยก็เรียกได้ว่าพื้นก็ยังมีความเปียกๆนิดนึงนะแต่ว่าก็เลยอาจจะทำให้ลาย
อาจจะไม่ลงน่าจะเลย ใช่ครับ ใช่ โอ้แต่กรีนนี่ตกแข็งเหมือนกันนะครับ
น้อยลง โอ้ตกแข็งแล้วก็วิ่ง
ตกแข็งแล้วก็วิ่ง
แล้วก็พัตต์นี่เขาบอกหลุมแรกนี่ตอนนี้ยังเนี่ยเดี๋ยวถ้าแดดออกอ่ะเราจะบอกได้ดีกว่านี้เดี๋ยวตอนที่เราจะมีอีกหลุมนึงที่จะรีวิวด้วยโปรโอ๊คเป็นหลุม 18 ซึ่งจะมี2กรีนต้องเลือก
น่าจะเร็ว สายๆนะ ใช่
นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตรงนั้นกันแล้วก็ลืมพูดถึง detail สนามแห่งนี้นิดนึงว่าจริงๆหลุมที่ของสนามของ เลกาซี่ กอล์ฟคลับ เนี่ยมีชื่อเสียงอีกเรื่องนึงคือเปิดตั้งแต่ปี 1992 นะแต่ว่าคนออกแบบ
โอ้
คือแจ็คนิคลอส
โอ้โอ้ยระดับโลกเลยอดีตมือหนึ่งโลก
แจ็คนิคลอสนะครับ นะเรียกได้ว่าในตอนเลิกเรียกว่าแรกเริ่มแล้วกันแจ็คนิคลอสเป็นคนออกแบบนะครับก็ระยะที่ถ้าเกิดปกติเป็นทีที่ไกลที่สุดเนี่ยทีวันนี้ใช้ทีเหลืองใช่ไหม
ครับ
อยู่ที่ 7,035 หลา
ใช่ครับ
นะ ก็พอสมควรนะก็คืออาจจะเป็นทีแชมเปี้ยนชิพแต่วันนี้เราตีทีน้ำเงินก็อาจจะอยู่ประมาณสัก
ก็ถือพอสมควรนะ ใช่
7,000 หรืออาจจะประมาณ 6,000 ปลายๆนะก็ถือว่าเป็นสนามที่สนุกแต่ว่าผมเองก็
6,000ปลาย
อยากลองทรายไม่ได้อะไรหรอก
ๆมันตึงมันตึง
<laughs> ช็อต 2ตีตกทรายตึงมาก
มันตึงมันตึง
ตีตกทรายได้ลองแล้วโอ้โหตีขึ้นมาครับแต่ว่าขึ้นมาไม่เยอะก็เลยต้องชิปแต่ดีว่าชิปมาดำก็เลยโบกี้ไป
ใช่ โบกี้ไป
โบก็พาไป
พาไป
นะครับก็แพ้เขาตั้งแต่หลุมแรกเลยนะครับแต่เดี๋ยวต้องเอาคืนที่หลุม18นะครับ
เออ
ไปเดี๋ยวเราไปดูหลุม18ครับ
โอเคครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็มาถึงอีกหลุมหนึ่งนะครับที่เราจะมารีวิวกันคือหลุมอะไรครับโปรโอ๊ค
ครับ หลุม18ครับพา4ระยะราวๆ417หลา
417ก็มันมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง
คือ
คืออะไร
ความพิเศษหลุมนี้คือมันสามารถเลือกกรีนได้ ว่าเราจะเล่นกรีนซ้ายหรือกรีนขวาถ้ากรีนขวาคือไม่ผ่านน้ำเลยแต่ถ้ากรีนซ้ายคือ กึ่งกึ่งต้องข้ามน้ำใช่
ต้องข้ามน้ำใช่ไหม อ๋ออย่างนี้ถ้าเกิดสมมติผมเลือกกรีนซ้ายแต่ผมตีไป on กรีนขวาผมนับ on ได้ไหม
ไม่ on สิไม่ได้สิ
เอาไม่ได้หรอ โอเคต้องเลือกเอากรีนเดียวแล้วให้เหมือนกันด้วย
ใช่
นะสมมติต้องตกพูดง่ายๆคือคุณต้องตกลงกันในก๊วนก่อนบอกว่าเอากรีนอะไรซึ่งวันนี้เราตกลงกันว่า
โหหลุม กินโอ้โหกินยากไปเลยปะข้ามน้ำเลยอ่ะ
นี่ข้ามน้ำบีเวอร์
หลุมเทอร์โบ
ลูกเหลือเยอะไม่เป็นไรวันนี้
ลูกเหลือเยอะ
ลูกเหลือเยอะนะครับแต่ว่าจะบอกว่าเรามาพูดถึงที่ผ่านมานิดนึงนะครับเราเล่นหลุมอื่นมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับนี่มาเป็นหลุมสุดท้าย
ครับ
condition เป็นไงบ้างสนาม
โอ้ condition ดีนะเขียวแล้วก็ กรีนแคดดี้บอกไม่ไวมาก แต่ผมว่าถ้าหน้าฝนฤดูฝนเนี่ยกรีนประมาณนี้คือไวอยู่นะ
ไวแต่กำลังสนุกไหม
กำลังสนุกครับ ไม่ได้ยากเกินไปแต่ว่า slope ปักธงโหดมาก
ผมรู้สึกว่าที่เนี่ยครับด้วยความที่ slope เขาของแต่ละหลุมเนี่ยมันจะมี slope แทบทุกหลุมเลย
ใช่ครับ
มันไม่ใช่หลุมที่แบบมาถึงคุณมองว่าทางตรงๆมีขวานิดนึงอะไรมันจะต้องเผื่อ แล้วมันจะต้องดูมันมี slope กับทุกหลุมเลย
slope หนัก
ต้องละเอียดอะ
ใช่แล้วก็น้ำหนักต้องพอดีกับ slope ด้วยนะ
น้ำหนักต้องพอดีนะเพราะฉะนั้นจะบอกว่าสนามเนี่ยหลุมมันอาจจะดูไม่ได้ยาวมากแต่ละหลุมแต่ว่า
ยากใช้ได้เลยใช่ครับ
บนกรีน แล้วถ้าเกิดวันไหนเขาตัดหญ้าใหม่ๆนะคุณมาเล่นดิผมว่านะ
วันนี้บทกรีนนี่ค่อนข้างแข็งด้วยนะ
โอ้โหแนวแข็ง
โอ้โห
ตกแล้วมีวิ่งแล้วก็เรียกได้ว่าเวลาเล่นเนี่ยมันจริงๆมันสนุกนะเพราะว่า putt เนี่ยมัน feel แบบ
ครับ
กรีนวิ่งอะนะคือ feel ดีเลยนะครับยังไงก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นสนามที่เรียกได้ว่าอยู่ในกรุงเทพอะเรียกได้ว่าอยู่ใกล้ๆเลยขับมาแบบประมาณครึ่งชั่วโมง40
กรุงเทพ
นาทีก็ถึง
ตีเสร็จเที่ยวต่อได้เลย
ไปเที่ยวไหนครับ
ซาฟารี
อ๋อซาฟารีเวิลด์เที่ยวสวนสัตว์อ๋อโอเคนัดภรรยานัดลูกมาเที่ยวสวนสัตว์
ซาฟารีเวิลด์ โอเคครับ
น่ารัก <laughs> น่ารักวงน่ารักนะครับยังไงเดี๋ยวเราลองไปเล่นหลุม18กันดูนะครับหลุมนี้ก็อย่างที่บอกเราตกลงกันว่าเป็นกรีนข้ามน้ำ
<laughs> ครับ
ทางซ้ายมือนั่นเองนะครับไปดูซิว่าหลุมนี้จะเสียลูกไหม
อ่ะ
ท่านผู้ชมครับผมก็ตีมาอยู่ตรงนี้นะครับเรียกได้ว่าเบียดน้ำเกินนะฮะจริงๆไม่ตั้งใจจะขนาดนี้แต่มันดึงซ้ายมานิดนึงนะครับก็อยู่หน้าน้ำซึ่งเดี๋ยวเราต้องขึ้นอีกประมาณต้องมีประมาณ160 170แหละซึ่งข้ามน้ำเนี่ยก็บีบเหมือนกันแล้วมีลมมาแรงด้วยโป๊ครับเดี๋ยวอันนี้ผมขอ free drop ตรงนี้นึงฮะเพราะว่าถ้าตีลงเหล็กมีโอกาสชนตัวสปริงเกอร์นะครับก็ประมาณ1
ได้เลยครับได้เลยครับ ได้ครับ ได้เลยครับ
club length เนาะ
ได้ครับเพราะว่า
โอเคเดี๋ยวคร่าวๆนะครับโดยคร่าวๆประมาณตรงนี้แล้วกัน
โอเคคร่าวๆไว้
1ครับคร่าว
โอเค
โอเค in play นะครับ ก็แคดดี้เดี๋ยวเหลือประมาณเท่าไหร่ ต้องเผื่อถึงเลข6แคดดี้บอกว่าต้องเผื่อเพราะว่าตีข้ามน้ำด้วยนะครับ ไม่ง่ายเลยครับช็อตนี้ โอ้โห ข้ามแล้วครับแต่ว่าล้นกรีนไปนิดนึงครับแล้ว rough หนาเลยเดี๋ยวไปรอดูนะครับว่าจะ คือเรียกได้ว่าไม่ตกน้ำแล้วแหละหลุมนี้ผ่านไปได้แล้วแต่เดี๋ยวไปดูว่าจะ up and down ได้ไหมครับ
อันนี้เผอิญว่าโชคร้ายลูกมาตกตรงรอย divot นะครับอันนี้ drop ไม่ได้นะครับเล่นตามสภาพเลยครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาเล่นดูกันว่า จะ on ไหมโอ้ระยะเก็บกำกึ่งมาก โอเค เอาลูกไว้เท้าขวาเล็กน้อย ก็ไม่เล็กน้อยนะ จะตีพันไปที่บอลเลยครับ โอ้โห เรียบร้อย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อ เมื่อกี้ที่บอกว่าเรียบร้อยนี่คือ ตอนแรกมันข้ามมาแล้วแล้วเด้งลงมานึกว่ามันจะตกน้ำครับ ยังดีที่มีหญ้าเบรกไว้ แต่ว่า ผิดคาดไปนิดนึงลายมันยากไปนิดนึงครับเมื่อกี้ โอเค ขึ้นช็อต3ครับ ไหลไหม ว้าว ไม่ไหลเลย นิดนึง
ก็ตีครับเลยกรีนมานิดนึงนะครับดีว่าไม่ทะลุมาเยอะนะครับก็อยู่ที่ขอบขอบกรีนแต่ว่าบอกเลยว่าเมื่อกี้เดินไปดูฝั่งตรงข้ามมาลายยากจัดเลยนะครับเป็นทางไหลลงเยอะมากที่ยากคือจะต้องชิปแล้วให้น้ำหนักเนี่ย มันซึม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 ลงไปซึ่งผมบอกว่าเกาะยากมากเราทำได้แค่ให้มันเลยหลุมไปแล้วอาจจะเลยไปนิดเดียวนะครับแต่ผมอาจจะชิปให้ลงเลย <laughs> คาดหวังสูงเวอร์นะครับเดี๋ยวลองดู
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
พอ เนี่ยไปแล้ว
โห
<laughs> ไปนู่นแล้วเนี่ยที่มันยากคือกะน้ำหนักยากจริงๆนะครับ
โอ้โห
ไม่เลี้ยวเลยครับ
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 ทื่อๆเลยเหมือนจะลายเยอะเนาะ
ใช่ โอ้โห
ได้ มีมากกว่าที่คิด โอ้ยเกือบไม่ลงเกือบไม่ลงโหลายเยอะมาก
โอ้ย
ก็เรียกได้ว่าเล่นจบไปแล้วนะครับ
ครับ
ออกอะไรครับโอ๊ค
โบกี้ฮะ
โบกี้ชนกันนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นหลุมที่ ผมว่าการที่จะคุมให้ช็อตในการที่จะ on เนี่ยพูดง่ายนะหลุมเนี้ย on line ล่างอะง่าย
ครับ
พอ on line บนนี่ชีวิตยากเลย
ใช่ครับ
นะฮะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะต้องแม่นในความที่จะตีให้ on ดีๆเนี่ยยากจริงๆนะครับแต่ไงก็ตามเป็นอีกหลุมหนึ่งที่ท้าทายนะพวกนะ
ครับ ครับ
ก็เรียกได้ว่าเราตีมาก็แบบเนี้ยทั้งลมทั้งข้ามน้ำและระยะประมาณ 150-160 เนี่ยไม่ได้เป็นช็อตที่ง่ายช็อตหนึ่งเลย
ใช่
นะแต่ก็ถือว่าสนุก
สนุกครับแต่ยากจริงเพราะสนามนี้ถ้าเกิดช่วงไหนลมแรงๆนี่น่าจะ
เร้าใจยากจริงหลุมนี้ยากจริง โอ้โห
ใช้ได้เลย
อาจจะต้องเล็งขอบกรีน
ใช่ครับ
แล้วเพราะลมท่านผู้ชมครับเนี่ยที่อยู่เนี่ยถ้าดูเนี่ยจะรู้เลยว่าเนี่ยมันแรงจริงเนี่ยลมมันพัดมาอย่างเงี้ยเยอะมากเพราะถ้าเกิดว่าจริงๆถ้าเกิดตามหลักเวลาตีมาถ้าเกิดสมมติช่วงลมแรงผมว่าอาจจะต้องมีเล็งขอบกรีนจริงๆนะเพื่อให้มัน
ใช่ครับ
fade เข้ามา นะครับแต่ไงก็บอกเลยว่าเป็นอีกสนามหนึ่ง
ที่
ที่สนุกมาก
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ท้าทายนะครับยังไงก็ตามวันนี้เราสองคนก็เสมอกันไปนะฮะ
ครับ
เรียกว่าเล่นมาแบบ ล้มลุกคลุกคลานนะครับในหลุมที่เรามาบีทกันนี่เป็นหลุมที่ไม่ง่าย
โอ้โหมันลายมัน slope เยอะเหลือเกิน
อ๋อใช่ใช่ก็สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่มีโอกาสนะครับอยากมาตีกอล์ฟอยู่ตรงใกล้ๆซาฟารีเวิลด์นี่เอง
อ่าใช่ครับ
นะใกล้ๆนี่เองนะครับ เลกาซี่ กอล์ฟคลับ นะครับเป็นอีกสนามหนึ่งที่สนุกมากนะครับอยากให้มีโอกาสก็แวะมาลองทดสอบโดยเฉพาะหลุมนี้
ใช่ครับ
เลือกกรีนนี้นะอย่าเลือกกรีนนู้นอันนี้เล้าใจสกอร์เละไม่เป็นไรแต่ต้องมาตี
ใช่
นะครับโอเควันนี้ก็ขอบคุณโปรโอ๊คมากนะครับที่มาร่วมตีกอล์ฟกับเราในวันนี้นะครับและนี่คือทั้งหมดนะครับของรายการ
ครับคุณครับ
Club 18ในวันนี้ครับ